วันนี้ก็ยังคงมีโปรแกรมฟุตบอลยุโรปอีกเยอะแยะเลยนะครับที่เป็นไฮไลท์ก็เป็นทางด้านของบุนเดสลีกาเยอรมันครับแล้วก็เป็นลาลีก้าสเปนครับส่วนที่ผมจะยกมาให้วันนี้นะครับเป็นลาลีก้าสเปนแน่นอนครับแอธเลติกบิลเบาครับเจอกับทางด้านของมายอร์ก้าก่อนอื่นเลยแสดงความยินดีกับเพื่อนๆในครอบครัวด้วยนะครับเมื่อวานถือว่าสดชื่นกันทีเดียวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการนะครับก็แสดงความยินดีกับเพื่อนๆในครอบครัวด้วยแล้วกันยังไม่ได้เป็นครอบครัวก็ทางเข้าหน้าช่องได้เลยนะครับวันนี้สภาพความพร้อมของแอธเลติกบิลเบาเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ5 นัดหลังสุดเขามีเพลี่ยงพล้ำในแมตช์ไปเยือนบาเลนเซียแค่แมตช์เดียวนะครับนอกนั้นเกมรุกยังไว้ใจได้ครับทีมจากแคว้นนี้นะครับจะเป็นนักเตะแบบอนุรักษ์นิยมนะครับนักเตะส่วนมากเนี่ยก็อยู่ในแคว้นกันทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าก็แคว้นใหญ่มากนะครับทำให้มีทรัพยากรเนี่ยนะค่อนข้างเต็มที่เลยกูรูเซต้าครับกองหน้ากำลังอยู่ในช่วงพีคครับอีนากี้กับนิโก้วิลเลียมเนี่ยต้องบอกว่ากำลังอยู่ในช่วงฮอตติดทีมชาติทั้งคู่เลยนะครับถึงแม้จะคนละทีมชาติเกมรุกเนี่ยไว้ใจได้เลยโดยเฉพาะการเล่นในบ้านเมื่อเปรียบเทียบกับมายอร์ก้าแล้วนะครับโอ้โหถือว่ายังมีจุดอ่อนในเรื่องของเกมรับนะครับเสียประตูแทบทุกนัดไม่ว่าจะผลการแข่งขันจะจบด้วยเท่าไหร่เนี่ยนะครับเกมรับยังคงเป็นจุดอ่อนแล้วมายอร์ก้ายังคงต้องหนีตกชั้นด้วยนะครับยังไว้วางใจไม่ได้อยู่อันดับที่15เนี่ยนะครับต้องบอกว่าวันนี้ยากจริงๆนะในการบุกไปเจอแคว้นใหญ่ นะครับอย่างทีมอย่างแอธเลติกบิลเบาเนี่ยผมมองว่าโอ้โหสื่อต่างประเทศที่เปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นต่อ1ช่วงตัวเนี่ยรอเจ้ากับเจี๊ยเลยนะครับยังชี้ไปให้ที่เจ้าบ้านบิลเบาครับนะรอนับ1นับ2นับ3ตามมาได้เลยนะครับโครงการต่างๆผมจะวางไว้ในครอบครัวนะครับส่วนตัวหน้าช่องสวยๆเนี่ยชี้ไปให้ที่บิลเบาแล้วกันครับ